สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วค่ะ มื้อนี้สาวหล้าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดแนวกินบ้านๆ อีกแล้ว จั่งใดก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะค่ะ มื้อนี้เนี่ยสาวหล้าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดแกงแหนงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนขาวหรือว่าเห็ดบดเนาะจ้า แหนงหน่อไม้คืออิหยังบางคนก็บ่ฮู้ แหนงหน่อไม้เนี่ยอีพ่อลาวไปตัดต้นหรือว่าถางใบมันออกพี่น้อง แล้วบัดทีนี้มันก็สิเกิดแขนงขึ้นมาแบบนี้เนาะ อันน้อยๆ แบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง เอามาแกงใส่น้ำยานางนี่แซ่บแท้เด้ รสชาติก็คือหน่อไม้ทั่วไปเลยจ้ะพี่น้อง เพียงแต่ว่ามันเป็นแหนงของมันเนาะ ผักขาอยู่หลังบ้านถืกฝนงามๆ จ้ะพี่น้อง เก็บไปทอดใส่ไข่ก็แซ่บ เอามากินกับแจ่วกะปิ ลวกกินกับป่นก็แซ่บจ้า สาวหล้าก็สิเก็บผักขาเนี่ยเอาไปใส่กับแกงหน่อไม้หรือว่าแกงแหนงหน่อไม้เนาะจ้า ส่วนผักอีตู่นี่อีแม่ปลูกไว้หลายๆ พี่น้อง แต่ว่าสาวหล้ามักสิมาเก็บต้นนี้ เพราะว่ามันงามดีเนาะค่ะ และที่สำคัญผักอีตู่แต่ละต้นก็สิมีความหอมบ่คือกัน สาวหล้าคิดว่าต้นนี้มันหอมกว่าหมู่ ก็มาเก็บดุกว่าหมู่จ้า ถืกฝนเนาะพี่น้อง ก็เลยงามขึ้นมาอีก เก็บจั่งใดก็ขึ้นมาอีกคือเก่า แฮ่งเก็บแฮ่งแตกยอดดีค่ะ สำหรับผักอีตู่ พอเก็บผักที่จะใส่กับแกงแหนงหน่อไม้แล้ว สาวหล้าก็สิมานั่งปอกแหนงหน่อไม้แบบนี้เนาะ พี่น้องเคยเห็นบ่แหนงหน่อไม้แบบนี้ ข้างในมันก็สิเป็นคือจั่งหน่อไม้ทั่วไปนั่นแหละจ้า แกะเปลือกข้างนอกแข็งๆ มันออก คันหม่องใดมันแก่เฮาก็ตัดถิ่มเนาะ เอาแต่ส่วนที่มันอ่อนๆ สาวหล้าเก็บได้มาส่ำนี้แหละจ้าพี่น้อง มันบ่ได้หลายเนาะ แต่ว่าก็สิเอามาแกงใส่น้ำยานาง ใส่ผักอีตู่ผักขาลงไป แล้วก็ใส่เห็ด มันก็สิได้หลายอยู่ดอกเนาะ พอเฮาปอกเปลือกแหนงหน่อไม้เสร็จแล้ว สาวหล้าก็สิมาทุบๆ บุบๆ แบบนี้เนาะจ้าพี่น้อง เวลาเอาไปแกงเนี่ยมันสิได้นัว บุบๆ แบบนี้ แล้วก็ตัดเป็นชิ้นเด้อ คันมันใหญ่ก็ตัดเป็นต่อนน้อยๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน่อไม้ส่วนนี้สาวหล้าก็สิเอาไปต้มเนาะ พี่น้องมีเคล็ดลับในการต้มหน่อไม้ให้มันจืดบ่จ้า สาวหล้าเนี่ยสิใส่ผงชูรสลงไป เห็นเขาเจ้าบอกว่าใส่ผงชูรสลงไปนำ หน่อไม้ของเฮาสิจืดไว ใช้เวลาต้มบ่โดนจ้าพี่น้อง คราวเดียวก็ได้แล้ว พอแต่หน่อไม้ของเฮาจืดก็สิใส่น้ำยานางลงไป ตามด้วยบักพริก หอมแดง กระเทียม ตำรวมกันให้มันพอละเอียด บ่ต้องละเอียดปานใดเนาะจ้า หลังจากนั้นสาวหล้าก็สิใส่ข้าวเบือ เป็นข้าวเหนียวที่เอาไปแช่กับน้ำร้อนเนาะจ้าพี่น้อง ให้มันอ่อนให้มันนิ่มไวๆ แล้วก็มาตำ ใส่ลูกโดด ใส่เห็ดลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าเด้อจ้าพี่น้อง ตามด้วยผงชูรส ผงยายชูนี่ขาดบ่ได้ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยจ้าพี่น้องจ๋า คนทุกอย่างให้มันเข้ากัน ตั้งหม้อให้มันเดือด พอหม้อของเฮาเดือด ซิมน้ำแกงเบิ่งเด้อบัดทีนี้ ถ้ามันขาดเหลืออิหยังพี่น้องก็เติมได้อีกเนาะจ้า สาวหล้าซิมเบิ่งแล้วแซ่บนัวแล้วจ้า สาวหล้าก็สิใส่ผักอีตู่ ตามด้วยผักขาเนาะ บาดทีนี้ก็คนทุกอย่างให้มันเข้ากัน หอมห่วยๆ จ้าพี่น้องจ๋า แกงแหนงหน่อไม้มื้อนี้คิดว่าสิได้สองถ้วยน้อยๆ นี่แหละค่ะพี่น้อง เอาไว้ให้เจ้าของถ้วยหนึ่ง ส่วนถ้วยหนึ่งก็เอาไปให้อีพ่ออีแม่ แต่ตอนนี้อีพ่ออีแม่คงกินข้าวแล้วล่ะจ้า สิจ่งเอาไว้มื้ออื่นเช้าจั่งสิอุ่นแล้วก็เอาไปให้ลาวเนาะ ค่ำแล้วมืดแล้ว สาวหล้าคาแต่ถ่ายคลิป คิดว่าพ่อกับแม่คงสิปิดบ้านนอนแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าพี่น้อง แกงแหนงหน่อไม้ของสาวหล้าเป็นตาแซ่บแน่บ่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้ใดหิวข้าวก็หิ้วกระติบข้าวเหนียวมากินกับสาวหล้าเนาะจ้า มื้อนี้แซ่บๆ จ้า